มีหลายคนถามมาว่าซุนหงอคงหรือเห้งเจียมีจริงไหมมาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน ซุนหงอคงหรือเห้งเจียไม่มีจริงเป็นเพียงตัวละครในวรรณกรรมไซอิ๋วซึ่งแต่งขึ้นโดยนายอูเฉิงเอินเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสามหรือเมื่อประมาณสี่ร้อยสามสิบสามปีมาแล้ว ในวรรณกรรมไซอิ๋วนอกจากเห้งเจียซึ่งเป็นปีศาจลิงแล้วยังมีปีศาจอีกสองตนนั่นก็คือปีศาจหมูหรือตือโป๊ยก่ายและปีศาจปลาหรือสัวเจ๋งร่วมเดินทางไปกับพระถังซัมจั๋งไปประเทศอินเดียเพื่อไปอัญเชิญคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา พระถังซัมจั๋งถึงแม้จะเป็นหนึ่งในตัวละครในวรรณกรรมไซอิ๋วแต่ก็มีตัวตนจริง ท่านเป็นพระภิกษุในสมัยราชวงศ์ถังเดินทางจากประเทศจีนไปประเทศอินเดียเมื่อปีพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหรือเมื่อประมาณเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วการเดินทางของท่านจึงเกิดก่อนวรรณกรรมไซอิ๋วนานมาก ตามบันทึกบอกไว้ว่าท่านเดินทางไปกลับระยะทางประมาณ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีท่านได้นำคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนารวมทั้งพระพุทธรูปและพระบรมสารีริกธาตุจำนวนมากกลับไปยังประเทศจีน มีการแปลคัมภีร์ต่างๆเป็นภาษาจีนพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากในยุคนั้นพระถังซัมจั๋งจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อพระพุทธศาสนาในแผ่นดินจีน ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยคลายความสงสัยให้กับพวกเราหลายๆคนฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะขอเจริญพร